ครับเรามาดูพัดลมระบายอากาศนะครับที่ว่าขายดีติดอันดับต่อเนื่องกันทุกๆปีนะครับไม่ว่าสต็อกสินค้าที่ผลิตออกมาเท่าไหร่ก็หมดนะฮะไม่มีเหลือนะครับขายดีมากนะฮะ ระบายอากาศมีทั้งระบบตั้งพื้นมีล้อลากได้นะครับแล้วก็ระบบบานเกล็ดเปิดปิดอัตโนมัติลมเข้าด้านหน้าออกด้านหลังกันฝนสาด แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือระบายอากาศแบบลมเข้าข้างหลังเป่าไปข้างหน้าเป็นตะแกรงทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ปศุสัตว์งานเกษตรงานประมงงานทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการเกษตรได้หมดนะครับก็ใช้พัดลมรุ่นนี้ได้นะครับ เป็นฟาร์มแกะฟาร์มวัว นะครับหรือฟาร์มสัตว์เลี้ยงคอกแพะคอกม้าได้หมดนะครับเราก็ส่งให้กับฟาร์มต่างๆจำนวนมากนะครับเดี๋ยวจะให้ดูการทำงานของพัดลมนะครับแต่ละตัวนะครับอย่างตัวนี้นะครับเปิดปุ๊บลมดีพร้อมมีล้อลากไปมาได้สะดวกด้วยนะครับใช้ในการเกษตรเป่าในสวนทุเรียนระบายอากาศตากเป่าทุเรียนให้แห้งนะครับแล้วก็แบบนี้คือใช้ติดผนังนะครับเหมาะกับโรงเรือนที่เป็นตึกอาคารนะ ฝนตกมันจะไม่สาดเข้านะครับ เราเจาะตรงขนาดของพัดลมให้ได้ตามกรอบสี่เหลี่ยมด้านนี้ตรงจุดนี้นะครับกว้างคูณยาวเท่ากันนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ เจาะยึดเข้ากับขอบปูนเลยฮะยึดทั้ง4ด้านให้แน่นมั่นคงนะครับแล้วก็สามารถที่จะล็อกได้อย่างมั่นคงทั้ง4ด้านเลยนะครับ จะแข็งแรงปลอดภัยสะดวก ใช้งานดีฝนตกน้ำก็ไม่รั่วนะครับน้ำไม่มีรั่วนะครับรับประกันได้เลยเพราะมันเรียบเลยฮะด้านนี้เรียบเวลาทำงานมันเปิดขึ้นอย่างนี้ครับ เปิดอัตโนมัติแล้วก็เวลาทำงานเปิดขึ้นด้วยลมอัตโนมัติเวลาเราปิดปั๊บมันก็จะปิดลงไปข้างล่างนะด้วยระบบอัตโนมัติเช่นกันเพราะว่าลมไม่มีมันก็จะปิดตัวลงนะครับเป็นใช้พลังงานลมในการเป่าขึ้นเปิดปิดนะฮะ ตัวมันแค่เม็ดหนึ่งเม็ดคูณ1เม็ดนะถ้าเราจะติดเราดูพื้นที่ของเราว่า1เม็ดคูณ1เม็ดไหมโดยประมาณถ้าใช้ได้ก็โอเคเลยระบายอากาศแบบตะแกรงหน้าหลังนะครับ พัดลมระบายอากาศแบบตะแกรงหน้าหลังใช้งานสะดวกสบายนะครับลมเข้าด้านหลังด้านนี้นะครับแล้วก็ดึงอากาศเข้ามานะครับแล้วออกด้านหน้านะฮะก็ตะแกรงหน้ามีตะแกรงหน้าป้องกันความปลอดภัยกันมือกันอะไรอุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวมันก็1เมตรคูณ1เมตรเหมือนกันนะครับกว้างคูณยาว1เมตรคูณ1เมตรโดยประมาณนะครับแต่ความหนาของมันก็ไม่ได้หนามากนะครับสามารถสั่งผลิตได้ทุกขนาดครับใหญ่กว่านี้ก็เราก็มีทำนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อได้เข้ามาที่ทีมงานของเราได้เลยครับ